นี่ปืน
Tumble Claim อัปเกรด
20K พอดี
มันน่าจะหมายถึงการกิ้งปีน
บอส
เฮ้ย
เอ้า ไอ้เหี้ยลืม
อะไรวะ
กูลืม
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยบอส
อะไรวะ
กูลืม ไอ้เหี้ย กูลืมไปว่าไอ้เฟิร์สอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเจ็บแสบ เจ็บแสบมาก
ไอ้เหี้ยกูลืมไปว่าเมื่อกี้ว่ามันเอาปืนยิงกันได้
<laughs>
ไอ้เหี้ยเสียตังค์ฟรีเลยเจ๊เคกู
มีปืนด้วยเหรอ
ไอ้
ลืมเลย
ไอ้ตูนแม่งยิงกู
กูจะถามว่าเอาปืนไปเปล่าไอ้เหี้ยเอาระเบิดไปก่อนปะเอาไปฆ่าผี
ไหน
จริงเหรอ
มัน 3K อ่ะ
จริงจริงเหรอนี่หมายถึงว่าฆ่าได้หรือว่าจะฆ่าเพื่อน
เมื่อกี้ยังถามว่าเอาปืนเปล่า
ได้ไหมอย่างงี้ป่ะ
ไม่น่าจะใช่
เออซื้อยาปะล่ะ อุ้ย
อุ้ย ไอ้ใครมันตน
<laughs>
คนถือของเดินดูมัน
โอเคเอาแค่นี้ใช่ป่ะ
อุ้มกูทำไมเนี่ยปล่อย ปล่อย
โอ้ย
นี่
ลง เฮ้ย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 
ไอ้บอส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 
มันเปลืองตังค์ไหม
ไปด่านต่อไปไหม
เฮ้ยทำไมเลือดกูเพิ่มมาเป็น100วะ มันรีให้เหรอ
มึงมีแค่ 50
ไม่ดีได้ไง
เหมือนถ้าตายในร้านค้ามันไม่นับป่ะ
หรอเอ้ยดีว่ะเออให้เฟิร์สลองกดใช้ดูก่อนเฟิร์สกดถือ
เอ้ยทำไมไม่ลองใช้ในร้านค้าวะ
อย่างเงี้ยเหรอ
เออเออแล้วทีนี้หันไปทางนู้นหันไปทางนู้น เออแล้วลองกด E แล้วก็ปาไปอ่ะเหมือนปาระเบิดอ่ะ
ทางนู้น
<laughs>
ปล่อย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 
ทางนู้นสิเหี้ย
เกือบตายทั้งคัน
ครูฝึกรอดอมึงไม่สอนแต่ว่าอย่าปาระเบิดใส่เพื่อนนะ
ไปเลยป่ะกดเลยป่ะ
เมื่อกี้แค่ test เมื่อกี้แค่ test น่าจะรีให้ป่าวะ
มันไหม
น่าจะรีให้แหละมั้ง
จริงเหรอ
อะคาเดมี่ว่ะ
ใช่เหรอวะแต่กูว่ามันโล่งๆนะบอส
ไม้เอ้ย พี่กูนึกว่าลีเหรอไม่รีไม่รี
อ้าวไม่รีเหรออ้าวชิบหายละโทษทีวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กู กูมัว
ทำงานหนักเลยเอาขวาก่อนมาขวาก่อนมาขวาก่อน
ไปดิปะ
ให้เปิดประตูไว้
<laughs> โทษโทษโทษ รถมันแรง
เออบอสอย่าลืมบอกเฟิร์นนะว่าถ้ากดย่อมันเพิ่ม energy ไปมันรี energy
อ๋อ
อะไรนะ
คือถ้าเกิดว่ามึงวิ่งวิ่งอ่ะมาเสีย stamina ถูกป่ะมึงให้มึงอ่ะกด
เออ
control หรือว่าย่ออ่ะมันจะรีไวขึ้น
อ๋อโอเคโอเคเห็นละ มีเสียงมันหลอนๆวะ
เสียงอะไรวะเฟิร์ส
อยากเห็นผีตัวใหม่อ่ะ
ไอ้ตูนไหนแล้ว
ไอตูนมันไปหาผีแล้ว
เออชอบ
นี่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เอาข้างบนก่อนนะมีของไหม
บอสเราหยิบเพชรตรงนี้ไม่ได้มันอยู่สูงอ่ะ ตรงหน้าเราอ่ะมันอยู่ชั้นข้างบนอ่ะ
ไหนเดินต่อตัวไหมอ่ะต่อ
ปิดได้เนี่ย
เออยกเราขึ้นก็ได้เออ
โอ้โห
เออต่อได้นี่หว่า
เอาขึ้นเอาเหยียบหน้ากูเอา
<laughs>
ทุเรศอ่ะ ไอตูนไม่เงียบไม่มีอวัยวะเพศ
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงผีเหรอ
เออ เสียงยังหลอนเลยอ่ะ
โอ้กูปิด music อ่ะไอ้ที่เจอผีผู้หญิงแน่เลยเสียงแม่งหลอนน่ากลัวว่ะ
เฮ้ยนี่
potion แม่งดูแตกง่ายมากอ่ะ
สมุดมันคงไม่
เฟิร์สระวังนะหนังสืออันนี้มันกลายเป็นปีศาจมาไล่งับแล้ว วางเลยปล่อยเลยกดปล่อยเลย
มันอะไรนะ
คือถ้าเกิดว่ามึงถือหนังสือเล่มนี้แล้วมึงไปทำมีท่าไหนไม่รู้แหละ แล้วไอ้กุญแจตรงเนี้ยแม่งแตกอ่ะ มันจะไล่กัดมึง อ้าวไอ้เฟิร์สไปไหนแล้ววะ
หรอ
เออใช่
กูลองดูเดี๋ยวกูลอง
ฮะ
เนี่ยมึงเห็นกุญแจปะมึงเห็นกุญแจปะ
ไม่น่าเชื่อเลย
ว่าห้องหน้ามีผี
กูไม่ได้อะไรเลย
เสียงอะไรอ่ะ
เปิดตู้เฮ้ย
เฮ้ยเสียง
ใครเป็นคนล่าท้าผีตัวแรก
ไปครับน้องใหม่
ว่าเปิดไปเจอ
น้องใหม่ชมพูไปก่อนเลย
ห้องหน้าเนี่ย
ไปไหน
เออน้องใหม่ชมพูไปเลย
ไปเลยแบมบี้อุ้ย
อุ้ยเออ
อุ้ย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 
แรงขี่เลย
<laughs> กูเพิ่งออกไปคืนเขาเมื่อวานเนี่ยแหละ ตรงนี้มีของใหญ่
อยู่ไหนวะ
ช่วยกันยกได้
อยู่ข้างบนเหรอ
ใช่อยู่ข้างบน
พอแล้วมั้งไปขายไหนได้มั้งมันล้นแล้ว
กรีนกับลิน
ไปเอาไปใส่เอาไปส่งอันนี้เลย
ไป
แต่เสียงผีผู้หญิงน่ากลัวว่ะเมื่อกี้ ไม่เคยได้ยินเลย
<laughs> น่า
เฮ้ยชื่ออะไรอ่ะ
ไอ้เย้ย
ไม่รู้ไม่ไปกันละ ไปกันละตามไปตัวละ
ข้างซ้ายแม่งก็ส่งเสียงน่ากลัว ทางขวากูก็น่ากลัวเหมือนกัน
เฮ้ยอันนี้อ๋อ
เปิดเข้าไป
สินค้า
เอ๊ะ
เดี๋ยวถุงนี่คือเอาไปทำอะไร
มันคือเงินทอน มันคือเงินทอนที่เกิน limit ต่อเครื่องหนึ่งเมื่อกี้
เอา
มันก็จะได้เงินมาส่วนหนึ่งอะคืนมาให้เรา แล้วเราก็ต้องเก็บต่อเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงเครื่องที่สอง เห็นมุมขวาบนปะ มันจะเขียน1/2อะ หมายความว่า map เนี้ยเขามีสอง
อ๋อ
point สองจุด เสียงมันน่ากลัวมากเลยนะไอผีตัวเนี้ย
ไม่ อ๋อ
ใช่
ไม่เห็นน่ากลัวเลย
ไม่เห็นน่ากลัว
กูปิดเสียง
<laughs> เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สดูนี่
ฮะ กูเปิดมัน
เฟิร์สดูนี่
อะไรวะ
ไอเฟิร์สเป็นเกย์
อะไรวะ
บอส
อ๋อที่ไปที่เปิด
มันยาว โอ้ยมันหนักเลยวะนะหนักชิบหาย
ไม่มีเทียนด้วยเกมเนี้ย
ไหนเทียน
อุ้ยอุ้ย เบาๆ
แล้วมันมีแสงสว่างเลยนะ
ชนนิดเดียวราคาตก
เออ
ชนนิดเดียวราคาตก โอ้โอ้ชนกี่ครั้งโอ้โอ้
มันใส่ได้เหรอวะ
เยียด
เฮ้ยเสียงอยู่ข้างหน้า
ต้อง
เสียงห้อง
แต่เอ้ยเฮ้ยลูก ดึง
อุ๊ย
ว่ากูไอ้ตูนยังวุ่นวาย
ยกมาเลยไหมยกมาเลยไหม ยกมาเลยยกมาเลยยกมาเลย
เข็นไปเลยเข็นไปเลยลองเข็นดิมันไปได้ปะมันตกปะ
เอาไป
เออไปเลยไปเลยไม่ตกไม่ตกไปเลยไปเลย
ไม่ค่อยเก่ง
จบเกมเลยดีกว่าปะ
อ่าจบเลยก็ได้
ผีอะไรวะทำไมไม่เจอเลยวะ แต่แบบ วิ่งไหม <laughs> วิ่งไหม
มันไม่ขนาดนั้นไม่ใช่หรอ
ไม่เจอเลย แต่จะวิ่ง
เออ
ตอนนี้ก็คือเสร็จภารกิจแล้วเฟิร์สไอ้รถนี่ไม่ต้องเอากลับก็ได้แต่มันจะรีมาให้ ตอนที่เราไปถึงรถแล้ว
แล้วกูต้องไปไหนต่อ
เราต้องกลับ ไปที่รถ กดแท็บดูอ่ะมันจะมีเส้นปะ สี
ฮะ
โนมโนม
ขาวๆอ่ะ
เฮ้ยผี
เฮ้ย
เหี้ยเหี้ยเหี้ยพ่อมึงพ่อแม่มึงโอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยโดดข้ามแล้วกูไม่รู้
เปิด อุ้ยเชี่ย เฮ้ย ไม่นะทุกคน
ไปเลยเฟิร์สผีไปเลยไปเลย
เฮ้ยมันเข้าไปในรถกันหมดแล้วอ่ะเหลือเราไว้คนเดียว โหแล้วมึงแม่งวิ่งดังมาก อุ้ย ชิบหายแล้ว
มีรถไหม
ไอ้ดิ แม่งเขาดาวใส่กูเลย
วิ่ง
10 9 8 7 กูไม่รอให้ถึงศูนย์หรอกกูโดนไอ้เฮียนั้นแห่ก่อน
นึกว่าหายไปไหนคนเดียว
เอาปืนปะ
ไม่มีแล้วว่ะ
เอามายิงมึงอะ
แล้วผีมันไปแอบตรงไหนแล้วทำไมพวกเราไม่เจอ
extract
มันตามหลังมึงไปอะผีอะ
tracker คืออะไรนะ
แล้วแม่งก็หันมาอ้ายใส่กูแตกเลย
อะไรนะ
แถบนี่คือมันฆ่าผีได้ปะเนี่ย
ไปไหน ฆ่าได้
Explosive มากับระเบิดปะ
ใช่การระเบิด
ระเบิดแฟลช ดูแล้วแม่ง
ใครก็กดเที่ยอะไรวะ
อย่ากูขอร้องละ อะไรเนี่ยจะวางเนี่ยอยากวางไอ้เดินมาเหยียบดีกว่าไอ้ทรง ดูหน้ามันหน้าโคตรชั่ว ไม่ขยับวางตรงนี้ดีกว่า ดู
หน้ามึงแม่งโคตรชั่วเลยวะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอา
เล่น
เปิด
ไม่เอาแล้วไปซื้อของ
เหี้ย
ชาที่อะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอ่ะ
ไม่สั่งเลย นี่ดี